กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกๆท่านเนาะพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวน้อย Channel คือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวน้อยก็ได้มีโอกาสเนาะพี่น้องมาตามหาญาติ ซึ่งเมียเพิ่นเป็นคนไทยเนาะพี่น้องผัวเพิ่นน่ะเป็นคนลาว ซึ่งเคสนี้ก็มากับบ่าวพรสตูดิโอคือเก่าเนาะพี่น้อง
สบายดีพ่อพี่น้องมาเป็นครั้งที่สองแล้วที่บ่พรตามหาอันพ่อเป็นคนลาวเนาะ
โดย เนื่องจากบ่าวน้อยก็บ่ได้ทราบข้อมูลไปได้เนาะพี่น้องก็พอดีมาถามบ่าวพรเลยข้อมูลเป็นจังไดก็เลย
ก็คือข้อมูลเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้องก็คือ คือคนบ้านหนองฮะคนบ้านโนนหังน่ะ คล้ายๆไปไทยตั้งแต่ก่อนแล้วไปได้เมียคนฝั่งไทย
อ๋อ
แต่ที่นี่ล่ะมีลูกชายนำกันคนหนึ่ง แล้วที่นี่แหละลูกชาย ใหญ่แล้วเพิ่นอยากตามหาพ่อพ่อเพิ่นได้เลิกลากันเด้
อ๋อครับ
พ่อน่ะบ้านอยู่บ้านโนนหังเมืองจำพรแขวงสะหวันนี่แหละ
อ๋อ
แต่มื้อนั้นบ่พรมาแต่บ่เห็นบ่มีไผฮู้เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยสิไปใหม่อีกครั้งเนาะ
โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปทราบข้อมูลเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้บ้านโนนหังเนาะ
บ้านโนนหังเนาะพี่น้อง
แต่บ่ฮู้ว่าสิพ้ออีกบ่หรือว่าจั่งใด
จะสิเฮ็ดหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะไปโอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เข้ามาฮอด เฮือน ชาวบ้านเพิ่นแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นเฮือนไม้
ก็สบายดีพ่อเฒ่า
สบายดี
อันเป็นจั่งใดอันฮู้แล้วบ่
สิแม่นคนนั่นแหละคนชื่อว่าแสงนั่นแหละ
คนชื่อแสง
เออ ยามมันไปพุ่นแล้วสิใส่อันซ้อน
อ๋อ
แล้วบัดนี้แหละแต่ก่อนแล้วเราเอาเมียมาแต่เมียเราก็มาเห็นว่าไปพุ่นแล้วสิเว้าว่าซ้อน
ยันแม่น
อ๋ออย่าเปลี่ยนชื่อเนาะ
เออมีแต่เท่านั้นแหละอันนั่นน่ะ
เราตายแล้วตอนนี้
ตายแล้ว
อ๋อ
เออมาตอนน่ะเขาจับเด้จับอยู่ภาคของพู้น
อืม
จับอยู่ภาคของแล้วเขาส่งมาได้ปีหนึ่งแล้วก็เลยเสีย
อ๋อ
ตายแล้วพู้น
แต่ว่าตอนนี้ฮะยังมีไผอยู่เรือนเพิ่น
อยู่เรือนนะมีตั้งแต่อันพี่น้องเขาเจ้าหั้นแหละ
อืม
น้องสาวก็เมือเรือนผัวอยู่พู้นน้องชายก็ไปเอาเมียนะ ผู้อันอ้ายผู้น้องทิดกะโตนนั่นน่ะเสียแล้วผู้อันชื่อแยงน่ะ
อ๋อ
ถามแม่ของอันผู้นั้นแหละสิรู้จักอยู่ดอกเอื้อยน้องเขาเจ้าของแนวเขาเจ้าก็มาอยู่ในนี้เด้ เป็นแนวนั้นแหละสิรู้
สรุปแล้วก็ เพิ่นเสียชีวิตแล้วเนาะพี่น้องเสียตั้งนานแล้วบ่
เสีย
เอ้ยหลายปีแล้วได
อืม
ฮอดแล้วบ่5 ปี
โอ้กว่า
กลัวบ่
บ่ฮอด โซมาแล้วก็จนว่าฮอดหลงฮอดเฮือน
อืม
อ๋อ
มาแต่ภาคของแบบว่าเขาจับนะ ไป หาเงินหาคำนี่แหละแล้วเขาจับอยู่พุ่นจับแล้วเขาส่งมาเลย
อ๋อ
โอ้ยบ่ปัวก็อย่าเฮาเนาะต้องตายว่าซี้นะ
อ๋อ เป็นพยาธิผู้เกี่ยวเองเนาะ
เราป่วยมาพู้นเนาะ
เออป่วยมาแต่พุ่น
เพิ่นป่วยมาแต่พู้นแหละ
แต่มื้อนั้นก็ได้มาถามเพิ่นอยู่นะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้บัดนี้จักเฮ็ดจั่งใดเพิ่นจะคิดพ้อ
เอ้าของแนวคนเออว่าเรือนใกล้วัดก็ใกล้วัดแล้วทางประตูออกวัดนี่
อ๋อ
ก็สิแม่หั้นแหละเป็นคนบอกหั้นนะว่าอันเรือนอยู่ในหั้นในนี้จั่งรู้จักนั่นแต่ผู้เป็นครูบาเพิ่นก็สิบ่รู้ดอก
อืม แม่นๆ
อืม
แต่ว่าตอนนี้หายังพอไปถามข้อมูลนำไผได้แหน่หรือว่าบ่มีเลยบ่อันญาติพี่น้องเพิ่น
มี ไปถามว่าเฮือนแม่มิกแล้วเป็นผู้น่ะเป็นน้าสาว
อ๋อ
เรือนแม่มิกเนาะ
เออแม่มิก
น้าสาว
แต่ว่าตำข้าวเหมาอยู่นี่บ่จักเลยนี่แกลกๆอยู่ในนี้
เรือนอยู่ไสล่ะเรือนแม่มิก
เฮือนก็ภาคตัวภาคกระตูวัดไปหันหน่อยหนึ่งแล้วมีแต่เฮือนพี่น้องเขาเจ้าเบิดนะ
อืม
ต่อๆกันไปเด้
โดย
จากภาคกระตูวัดมันมีทางขึ้นนี่
อืม
คันข้อมูลโตอันแม่เพิ่นนี่แม่ของครูบาหั้นถามว่าเฮือนอยู่ในหันในนี่ของอันนี้ก็เพิ่นก็รู้จักเนาะว่าเฮือนอยู่แคมป์วัดมีแต่ผู้เดียวหั้นแหละเฮือนอยู่แคมป์วัดกายหันบ่มีดอก
โดย
คนที่ชื่อว่าอันเจ้าคือเจ้าเว้าว่าสอนนั่นแหละ
แต่ว่าทางบ้านใช้วัดแซงเนาะ
ทางบ้านชื่อเขาน่ะว่าแสง ว่าไปพุ่นน่ะย้านแม่นเพิ่นเปลี่ยนชื่อ
อืม
หากแต่ผู้นี้แหละเอาเมียมาแต่ภาคของผู้ก็มา อันเกี่ยวข้าวหยังอยู่ในนาเขาเจ้ามาแล้วเราก็สิรู้เนาะจั่งรู้จักข้อมูลว่าอยู่ในข้างวัดแนวนั้นแนวนี้หั้นนะ
เอาแล้วเนาะพี่น้องซึ่งบ่พรก็ได้รู้ข้อมูลแล้วล่ะและก็สิได้ไปถามข้อมูลเพิ่มเติมอีกนำญาติพี่น้องของเพิ่นเนาะ ตามที่พ่อเฒ่าคนที่เพิ่นบอกว่าลองไปถามเรือนแม่มิกเนาะ
แม่มิก
เป็นญาติพี่น้องของเพิ่นเนาะพี่น้องสิไปถามเรื่องราวของเพิ่นว่าเป็นจั่งใดที่ไปที่มาเนาะ
อืม
พ่อเฒ่าขอบใจหลายๆเด้อ
เออขอบใจ
ใจขอบใจเด้อ
โดย
เนาะพี่น้องซึ่งเพิ่นน่ะเสียไปแล้วเนาะพี่น้องมีแต่เหลือแต่ญาติพี่น้องเพิ่น ผู้แรกเพิ่นว่าอยู่โซนทางข้างวัดเนาะพี่น้อง ชื่อมิกน้าสาวเพิ่นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวน้อยกับบ่าวพรก็สิได้ไปถามข้อมูล ว่าเป็นจังไดที่ไปที่มาเนาะพี่น้องเนาะโอเคไปกันเลยพี่น้อง คือสิแม่นเฮือนหลังนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปสอบถามเพิ่นเลย
นี่แหละฮอดแล้วเนาะพี่น้องน่าจะเป็น
มายังก็
สบายดีไหมเฒ่า
สบายดีไหมครับ
อัน ข่อยมาตามหาคนอัน เพื่อนญาติพี่น้องของคนชื่อแสงแม่นบ่นี่
นี่เด้สุมข่อยนี่แหละ
เจ้าบ่เอานั่งก่อนแป๊บหนึ่ง
มาพี่ควร มานำหาชื่อแสง เพิ่นไม่ลูกซะบ่
คืออันคนชื่อแสงชื่อซอนนี่เป็นญาติพี่น้องของเจ้าบ่
เออในญาติอันเดียวกันเบิดนี่แหละ
ชื่อว่าได้ก็ชื่อแสงบ่นี่
ขับอยู่ในบ้านสื่อแสงจักแล้วเขาเพิ่นสิไปเปลี่ยนชื่อใหม่อยู่พุ้น
แม่นแต่ว่าลูกเพิ่นให้การว่าชื่อซอน
เออ
แต่ว่า
ยันแต่เปลี่ยนชื่อ
เออแต่ก็
แต่อยู่ในบ้านชื่อแสง
แต่ว่าเป็นญาติพี่น้องของเจ้านี่บ่
แม่
อ๋อตอนนี้เพิ่นตายจักปีเลย
เขา หลายปีเติบมาแล้ว
ฮอดแล้วบ่5 ปีเนาะ
บ้าน ลูกเพิ่นน่ะชื่อว่าได้ใด
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกชื่ออันหมายถึงว่า อันมียาอยู่ทางจังหวัดหนองคายเพิ่นให้ข้อมูลข้อยมาหั้นนะ
สองเถื่ออะไรก็จะมา
สองเทื่อได้มาได้ยินแต่ข่าวที่ข่อยบ่อยู่
แม่น 2-3วันไปหลังข้อยก็มาบ่พ้อ แต่ว่าลูกชายเพิ่นน่ะนะอยู่ฝั่งไทยอยากตามหาข่าว
เอออยู่ในข่าวพ่อ
อยากตามหาพ่อ
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้วเนาะ
ตายหลายปีเลยประมาณ 7-8 ปีพู้นแหละ
ตายหลายปีแล้ว
เออตายเลย
ตายกับแม่อยู่ในเฮือนนี่แล้วผู้สืบเอานั่น
เป็นอาชา
มาใส่อาบ
แปลว่ามาแต่ไทย
อาบน้ำอาบในให้นะเออ
โอ้
ป่วยมาแต่ไทยบ่
เออเพิ่นป่วยมาแต่ไทย
ป่วยมาแต่พุ่นเลย
ซักใหม่คนเฒ่ามา
ว่าติดคุกว่าได้นี่ได้
อ๋อจนเฒ่าเนาะ
บ่ได้เฒ่า
บ่ได้เฒ่า
แต่โชคนะซักไปว่า
โทรมาแต่คุก
ติด
โอ
ซักให้ม่คนเฒ่ามา มาแล้วก็มาถามไปน่ะจนบ่สืบหาเอ้ยหาน้องมาแล้วก็มาถามหาเฮือนน้องชายน่ะจนลงเฮือน
จนบ่จักขีบจักแขวนะก็บ่มี
ทางอยู่ ประตูโขงน่ะถามว่าได้ใช้เฮือนหน้าแยง
อ๋อ
จนลงว่าในนี่ มาเลยก็มาเลยก็นอนป่วยไปนอนเพิ่นเขาคุก
แต่ว่าเมียของเพิ่นน่ะเคยมาแล้วบ่
เคย
เคย
เมียคนไทย
มา
มาซื้อน้อยเนี่ยนะ
มาอยู่นั่นนี่คือกัน
ชื่อน้อย
คนไปก็สิได้เมียอยู่ดอกคนไป
ฉันก็บ่รู้จักแล้ว
ไปแต่น้อยๆพ่อแม่ตายแล้วก็ไป เออ ไปตามไป
ลูกเพิ่นน่ะใหญ่ส่ำใด
จนว่า
น่าจะ20กว่าปีนะ
เออ
แล้ว
มันจะหึงเลยเด้เออ
เป็นผู้ชายบ่ลูกเพิ่น
มีแต่ผู้ชายผู้เดียวบ่
ก็ให้ข่าวเพิ่นว่าเสียแล้ว
เออก็ให้ข่าวเพิ่น
ญาติพี่น้องก็อยู่เฮือนลูก
ว่าเสียแล้ว
แต่คอยนี่เป็นลูกเอื้อยเพิ่นน่ะลูกน้อง พ่อชื่อแสงน่ะ เป็นลูกน้องคนนี้ก็ลูกน้อง เฮือนสิขอยเรียนกันน่ะ เสียแล้วข่าวเพิ่นแล้วเออหลายปีแล้ว
เสียแล้วเนาะ
จนว่าเฮ็ดบุญทำทานหาพู้นแหล้ว
แนวเพิ่นเป็นมาแต่อยู่ไทย เขาส่งมาแบบเขามาส่งโลดนะเขาเพิ่นว่าเขาว่า แนวบ่ดีแหละ
นั่น
แขวคู่จนเบิด
คู่เอาเบิดแขวนะ
ข่าวเพิ่นว่าเสียแล้วพ่อเจ้านั้นบ่มีไผว่าในนี่แหละ
เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็ถึงเวลาบ่าวน้อยกับบ่าวพรก็สิได้ลำลา เพิ่นเมื่อก่อนเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะซึ่งเรื่องปลายซึ่งเรื่องราวสาเหตุต่างๆก็ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะซึ่งก็เพิ่นได้เสียชีวิตไปตั้งนานตั้งเฮิงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ก็ประมาณจักปีก็บ่าวพร
เสียชีวิตประมาณ5 6 7ปีประมาณนี้
ประมาณ 5 6 7ปีเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
บัดนี้ก็สิได้ไปบอกลูกเพิ่นบัดนี้เนาะ
แม่นก็ อาจจะบอกตามคลิปนี่แหละเนาะพี่น้อง
บอกตามคลิปซึ่งก็สื่อสารทางบ่าวพรเพิ่นเนาะพี่น้อง
แม่น
บัดนี้บ่าวพรกับบ่าวน้อยก็ใช่ลาแม่เฒ่าเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
สบาย
สบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ
สบายดีโดยสบายดีอยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เฒ่าเด้อ
พวกเจ้าว่าให้อยู่ดีมีแฮง
โดย